ในคลิปนี้ผมจะอยู่ให้รอด 1,000 วัน โดยไม่ต้องจุดกองไฟในเกม 99 คืนในป่าทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือแปลงผัก อันนี้นะครับยิ่งเยอะยิ่งดีเลยนะครับครับมา 20 อันเลยเนี่ยยิ่งดี หลังจากนั้นนะครับให้เราหาพื้นที่โล่งๆนะครับเอาไปวางนะครับพอวางเสร็จแล้วให้เราเอาที่ใส่ไม้นะครับมาวางตามคลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นแบบนี้พอเราวางแบบนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราวางตรงกันข้ามแบบเดิมเลยนะครับแต่ว่าให้มันมีช่องว่างนะครับนิดหน่อยให้เราเดินแบบตะแคงข้างแล้วก็ออกไปได้นะครับทุกคนพอทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วเรานะครับก็ค่อยเอาหม้อนะครับทำกับข้าวเนี่ยมาวางไว้ตรงว่างๆแบบนี้เลยนะครับตรงกลางแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายต่อไปเลยก็คือให้เราเอากำแพงนะครับมาวางล้อมรอบนะครับให้ครบทุกด้าน เราก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองใช้งานจริงให้ทุกคนดู เริ่มจากอาหารก่อนเลยนะครับเราจะสามารถเก็บและใส่หม้อทำสตูเอาไว้กินได้ตลอดเลยนะครับบอกเลยว่าไม่มีอดรวมถึงตอนไฟดับนะครับตรงนี้บอกเลยว่าบ้านเรานะครับกันกวางตาแดงได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงพวกเคอร์ติสนะครับก็ไม่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับทุกคนทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนลองไปทำตามกันดูนะครับไม่ยากนะครับใครดูไม่ทันหรือทำไม่เป็นนะครับก็ไปดูคลิปเต็มๆในช่องของโชยะได้เลยส่วนใครขี้เกียจฟาร์มเพชรนะครับก็ไปดูไก่เพชรตึงๆโหดๆได้ที่ Choya Shop กันได้เลยกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์